สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีทุกท่านจากหนองบ้านทรายงามตำบลกุดกุงอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาทุกท่านมาเบิงเพิ่นหว่านแหลงปลานะครับ โอ้บรรยากาศนี่คึกคักแห้งนะครับพี่น้องครับมื้อนี้เบิ่งเอาครับพี่น้องครับ ริมฝั่งหรือว่ากลางฝั่งเนี่ยโอ้โหบรรยากาศนี่ คึกคักอีหลีครับพี่น้องครับเบิ่งครับนี่บรรยากาศ คึกคักแห้งครับเดี๋ยวสิพาทุกท่านนะครับย่าง ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับไปเบิ่งบรรยากาศกัน ว่าเป็นยังไงแน่นะครับพี่น้องครับ โอ้ทั้งบุญนี่แห้งหลายครับพี่น้องครับ อ้าวเดี๋ยวสิพาทุกท่านย่าง ไปเรื่อยๆนะครับไปชมบรรยากาศนะครับพี่น้อง บ้านทรายงามตำบลกุดกุงอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะครับพี่น้องครับ อ้าวเพิ่นสิหมานหรือบ่หมานเดี๋ยวเราไปเบิ่งเลาะเบิ่งกันเด้อครับพี่น้องครับ อุ้ยบรรยากาศครับพี่น้องครับ สุดยอดแห้งครับพี่น้องบรรยากาศ ผมบ่เคยเห็นคนมาหลายปานนี้จักเทื่อเด้อครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ พูดครับโอ้สุดยอดแห้งครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับพี่น้องครับบรรยากาศ สุดยอดครับพี่น้องครับบรรยากาศ โอ้ต้องบอกว่าสุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องครับบรรยากาศ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศ อืม เบิ่งเอาครับพี่น้องคน สุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับบรรยากาศ พา ดคน คนครับ หว่านแหลงปลา บ้านทรายงามตำบลกุดกุงอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรครับพี่น้องครับ โอ้พี่น้องเอา เบิ่งเอาเด้อครับคน คนมาลงปลากันครับคักอีหลีครับพี่น้องครับ เป็นตะมวนแห้งครับพี่น้องครับสนุกสนานม่วนซื่นแหละครับแบบนี้ เบิ่งเอาครับ พี่ครับพี่น้อง โอ้ย เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยคน โอ้พี่น้องครับ คักคักครับพี่น้องครับเบิ่งครับ นี่เป็นบรรยากาศของการหว่านแหลงปลาครับพี่น้องบ้านทรายงาม ตำบลกุดกุงอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะครับเป็นบรรยากาศที่สุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับ สุดยอดแบบใดเบิ่งคนเนาะครับพี่น้องครับโอ้ยพี่ครับ บ่ว่าสิเป็นอยู่แพอยู่ฝั่งนะครับพี่น้องนี่ฝั่งนะครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับเบิ่งฝั่ง พี่น้องเลย คักอีหลีครับพี่น้องครับ สุดยอดแห้งครับพี่น้องครับ โอ้ยพี่น้องสุดยอดแห้งครับพี่น้องครับ อู้ยคักคักคักครับพี่น้องครับ บรรยากาศการหว่านแหลงปลาบ้านทรายงามตำบลกุดกุงอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรครับพี่น้องครับ บรรยากาศสุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ